เป็นประโยชน์มากนะคนภาวนาเป็นเนี่ย เราภาวนาไว้นะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ดีทั้งนั้นแหละนะเป็นประโยชน์ เราไม่รู้ว่าอายุเราจะหมดอายุไขเมื่อไหร่คนเรามันอายุไขไม่เท่ากัน บางทีอายุไม่เยอะก็ไปก็มีนะอายุมาก ไปก็มีขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยบุญกรรมที่ทำไว้ นะ บางคนก็อายุยืน บางคนก็อายุไม่ยืนนะก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ทำไว้เหตุปัจจัยที่สร้างไว้ เกิดมา มีโภคทรัพย์แตกต่างกันนะเกิดมามี ลาภมียศมีสรรเสริญมีสติปัญญาต่างกัน มีคุณธรรมต่างกัน เนี่ยก็เพราะบุญบารมีที่สร้างมานะเราก็ต้องหมั่นที่จะ นี่แหละ ได้เจอพระพุทธศาสนาแล้ว นะทั้งโลกข้างนอกจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของโลกนะแต่ธรรมอยู่ตลอดกาลเรียกว่าธรรมเป็นอากาลิโก ถ้าเรานำธรรมมาปฏิบัติธรรมก็อยู่ในใจเราเราก็ปฏิบัติธรรมของเราต่อไป ค่อยๆสร้างเหตุปัจจัยไปทีละเล็กทีละน้อย เป็นประโยชน์มากเลยนะ